เอาแล้วครับปืนช่างติ๊กนะครับผม ตัวนี้ไอโดน่าจะประมาณ4 โลได้ครับ
ยิงกระบอกหมดหลอดเลยครับ ขอปืนหน่อยได้ปะครับอยากซ้ำอ่ะไม่
ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวผมทำเองก็ได้
ยิงเหี้ยวันเดือก็โดนกู
เดี๋ยวมัน ไม่โดนหรอก ดึงมาลากมา เอาแล้วครับผม มาดูกันครับตัวใหญ่ขนาดไหน
ปืนอยู่ไหน
ปืนอยู่นี่ ขึ้นเชียงมา
ไม่เชื่องเลย
ทำไม
ไอ้น้องยิงแบบมึงอะโดน ปลาไปไหนแล้วไม่รู้
ขึ้นทว่ามาดิ ขึ้นทว่ามาดิ
ไอ้เหี้ยจะขึ้นท่าไหนกูยังไม่เห็นตัวเลย
เอาไงต้องทำป่ะไม่ต้อง ต้องทำป่ะไม่ต้องโอ้ยใหญ่ครับตัวนี้4 โลได้ครับ
ยอดครับ
ปืนช่างติ๊กครับผม
แต่ป่าเมียกูได้กินป่าแล้ว
นะครับเดี๋ยวดูกันข้างบนครับผม ดูดิกิโลเลย ยกโชว์ยกโชว์หน่อย เอาครับผมตัวนี้ ใช้ได้ครับเอาสวยๆ
เฮ้ยเห็นลูกดอกด้วยเห็นลูกดอกด้วย
โอ้พันไปหมดแล้วครับใจเย็นครับ โอ้โหเหงื่อสาดครับใจเย็นครับ
ครับผมตัวนี้ใช้ได้ครับไซส์ ประมาณใกล้ๆน่าจะถึง5ครับ
ถ่ายรูปดิมึงก็ถ่ายรูปดิ
น่าจะ5 กว่าครับ5 ครึ่งแล้ว
นี่ครับ
ยืม
ผลงานปืนช่างติ๊กครับผม
เฮ้ยยืมถ่ายรูปไม่ได้เหรอ?